ทำไมแบบนี้มันถึงขึ้นมา ตลอดเลย มันก็ลองดูเลย โอเคเข้าไป ต้องทำอะไร ต้องทำอะไรนะ คลาสสิกทำอะไรทีมอื่นเพื่อชนะโอเคตอนนี้ทีมเราจะพังละ <laughs> แล้วผู้ก่อการร้าย โอเคอยู่ทีมสีแดง ช่วยกันอยู่ อ้าว รู้เลย เอ๊ะ มันตายง่ายเลย อีกแล้วอ่ะ แล้วจะทำยังไง ติดนี้ ต้องทำอะไรอ่ะ จำอย่างเงี้ยล่ะ ไม่เข้าใจ ต้องทำ อ้อ ขึ้นร้านค้า ร้านค้าเนี่ย มีเรือด้วย ไป300มาจากไหน โอเค มันคือ แคนนอน 10,000เลยล่ะเธอว่าจังไงเนี่ย ปุ๊บ โอเค ไปไกลไหม โอเคแล้ว คือจะกลับไปข้างล่างไม่ได้เลยใช่ไหม จะทำไง ไม่รู้นะ <laughs> โอ้โห เรือมันขับบนบกได้เหรอ ดีดีผลลัพธ์ดีกว่าที่คิด โดดคอยโดดคอยโดด โอเคไม่โดดหายไปเลย เอ้ย โอ้โห ระเบิดตัวเอง ทีมสีเงิน ไปละ จะช่วย ดีขนาดนั้นเลยเหรออู้ ต้องตัดไปตอน ได้เล่นเลยละกัน โอเค คราวนี้เราก็ จบการแข่งขันแล้วก็ไปจะมาเล่นกันต่อ ไม่ใช่คลิปหน้านะคลิปนี้แหละ คลิปนี้แค่3 นาที โอเคไปทีมสีเหลือง ใหญ่ได้ด้วยเดี๋ยว ดีไหม ทีม โอ้ยทีมสีแดงอ๋อทีมทางได้โอเค โอ้ดีดี ไม่โดนสักนัดเลย จะแรงไม่ใช่เหรอ เรือตกน้ำหมดเลยเนี่ย เกาะสมบัติด้วยเหรอเดี๋ยวตรงนี้คืออะไร อ่าฮะ โอ้โหเป็นไง โอ้โหยิงเลยเหรอ โหจังเลย ไม่ จมน้ำก็ตาย รู้แล้ว เสียงอะไรใครทำ โอ้ สมดุล เอ้ยสิได้ พังพังพัง แต่เอ้ยคนนี้ใครอันนี้มาจาก เอ้ยเสียงคุ้นๆนะ เสียงคุ้นๆ แบบ เสียงตายไหมนะ ใช่เสียงคุ้นจริงๆด้วย ไม่ใช่ทีมเราสินะ กำกำ ใช่เพลงคุ้นมาก อืม อืม ใช่ด้วย เอ๊ะมันเรือเหรอเป็นเปลี่ยนสีเรือได้ ปืนแบบปืนนี่คือไม่แรงเลยนะ ไม่โดนสัก แล้วก็พังคนอื่น ตรงนี้ไม่ การปฏิบัติการหรอก ใช่ จริงด้วย เสียงดังเลย ยิงแต่ตรงนี้แหละ หัวหลุดผมหลุด เฮ้ย เนี่ย เองคุณมากเลย